สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เวลาตีสองแล้วเด้อจ้า ตีสอง 20 นาทีแล้ว กำลังกินกาแฟเพื่อสิลงกรีดยางจ้า ล้างหน้าล้างตา กินกาแฟ เดี๋ยวจะมากรีดยางให้เบิ่งจ้า อุปกรณ์เราก็จะมีไฟฉาย หม้อแบต หม้อแบตเตอรี่ แล้วก็มีดกรีดยาง เหล็กก่อยาง เพราะว่าบางต้นมันก็เต็มโปแล้ว แล้วก็กล่องยากันยุงจ้า เราจะแบ่งกลางจิก แบ่งกลางกรีดเลยจ้ะ ฮะ ต้นคู ต้นนี้เด้ บ้า ของนับผิดติ นับผิดติเนี่ย คือว่ากรีดเนี่ย ต้นคูกรีดไป ฮะ ไต่ก็ว่าไต่ฝากพะนะ ไต่ก็ว่าไต่ในฝากจั่งใดเดี๋ยวนี้ เว้าบ่ถืก อันนี้ยางมันหนาตายเลยได้กรีดหน้าทั้งเทิงจ้ะ กวมน้ำก่อนจ้ะ ฝนตก เราต้องกวมน้ำออก อากาศเย็นดีดีมื้อนี้ ปกติร้อนจ้ะ ฝนตกมื้อแลง มื้อวาน ฝนตกมื้อวานก็ตกจ้ะ มื้อนี้ก็ตก วานตอนแลง อากาศเย็นแน่อยู่ ยางก็ย่อยเร็วย่อยเม็ดใหญ่ดีอยู่จ้ามื้อนี้ กรีดยางแล้วแล้วจ้า ออกดีบ่ ควักเนี้ยไปเบิ่งยาง
สองต้นที
สะออนว่ามื้อนี้ยางออกควักเนี้ยไปเบิ่งยาง
นี่
หื
นี่เมียกับต้นนี่ เพียเพียเพีย ต้นพี่น้ำ
สุเทียมันบ่ออกติมื้อนี้เลยสะออนตี
เพียแล้ว
เพราะอันนี้แกะแล้วมีดเดียวเต็มโป๊ะ
หาหินได้ปะเนี่ย
เออน้ำหาหินกรีดยางเมื่อคืนนี่ล่ะ เฮ็ดหินฝนมีดเสียเมื่อคืนเนี่ย ฝนมันตกเนาะ เห็นไปหินน่ะ ย่างหาหินก่อน หินลับยาง หินฝนมีดบอกว่าถือ หินลับยางพะนะ มันหลุดถุงส่งล่ะ แถวไหนบุเนี่ย นี่เกือบบุด บ้า <laughs> ย่างหา หินไปใส่งัดใส่ถุงส่งมันก็ไม่เห็น เอามันอยู่นี่อีหลีติ อีหยัง ย่างหาย่างดีโอ้ย ถุงขาดติเหรอ อีนี่ละนี่ถุงเกือบบูดนี่ละ หาเนี่ยอันเนี้ยหายางไปนะ ยางหา ยางหายางดี อันหินฝนมีดมันอยู่ในเกือบบูดเปีย ถุงขาดหรือจังไดคือถุงคือบ่ขาด ถุงส่งก็บ่ขาดได้หละไอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย รุ่นโป๊ะ มึงอาชีพขีดเนาะ มึงเธอบ่ล่นตีล่นแตะของข่อยเด้ มึงเจ้าของบ่ล่นตีอ้ายมันออกแต่แถวเขาตี เขาบ่แก่เขาสิฮู้ตีว่ามันสิออก ตกแล้วก็ว่ามันสิบ่ออกเนาะ ไม่ได้แก่แล้ว มึงเจ้าของบ่ล่นตีอ้าย เอาของเจ้าของก็ได้หน่อยแท้ เอาบ่เต็มโป๊ะมันเป็นผู้กรีดเด้นี่ ฮะ มีดบ่ดีก็สร้างแล้วเขาก็กรีดคำหน่อยเนาะ กรีดคำหน่อยหอดทอเร็วก็จริงอยู่แต่ว่ามันเศร้าหน่อยไว้ กรีดพอดีพอดีนะ เอามันหล่นอีหลีติอ้าย จะโผล่ไม่แล้ว อ๋อหล่นหล่นหล่น ผลยังเม็ดใหญ่อยู่เลยเพราะปันกรีดไม่ไหม
นี่เดี๋ยวเชียงไหนบ่มีสำรองอันนี้เดี๋ยวไปใส่ต้นใหญ่คูณ ฮะเปลี่ยน
เอาเปลี่ยนไหม กรีดยางแล้วก็ยางมาเบิ่งยาง ก็ว่ามันยางสิบ่ออก มันตกสองมือติดกันเนาะ
นี่ตัวนี้
ช่วงมันบ่ตกฮ้อน
เดี๋ยวไปดูตัวนี้กัน
เอ๊ะ บ่คือของเฮาเลย เอ๊ะต้นบักใหญ่กับบ่เต็ม
ตัวนี้ได้ครึ่งเดียวนึง
เอ๊ะ
มันเนี่ยมันเหลือครึ่งเดียวนึง
ต้องของต้องมาขอ คูน้ำเขาด้วยนะ
นี่อย่าง
คูไข่ยอง อีกอย่างดี ออกดี
นั่นนะนี่
เออ
โอ้ยบ่แม่นเสียวข่อยมันบ่ว่า
เดี๋ยวเจ้าของกันละ อาหารเตรียมโปรแล้วต้นห้ายังไง
ออกดี บ่ไม่หยอดนี่ก้อนมันบ่ได้หยอดหยอดที่ต่างๆก้อน แม่มึงเฮ็ดบ่ แต่ละ ต้นไหน
ต้น มันบ่มีโปรสำรองนะแต่ต้นนั้น
ไม่เป็นมีบ่ได้เด้อก็ไปต้องวางไว้ ป๊าด ค่อยๆคิดว่าเห็นเครื่องยาง
จากมีดสองมันเตะ ยางมีดสอง
ค่อยๆคิดว่ามี
ยางมีดสอง มีดแรกกับเครื่องโป๊อยู่มีดที่มีดนี่เป็นคือกายเครื่องโป๊
ข่อยคิดว่ามีน้ำยางของข่อยเลย
โอ้ยนี่มีดสองตีเนี่ย ถือว่าออกดีอยู่เลยจ้าเนี่ยยางมีดที่สองเนี่ยเต็มโป๊ใหญ่ขนาดจักลิตรเนี่ยไอ้โป๊เนี่ย ติดเครื่อง เธอมันมาออกแล้วของเธอกินกรีดยางค้ำหน่อยยังวะ นี่แล้วของเขาอ่ะ เรียนสีปีแล้ว ก็บ่กรีดยางเหลาเด้เขากรีด ดึงชากชากรถเด้ เหลาหลายก็บ่ดีบางหลายก็ได้
ทำกันละ
ที่ ขนาดเขาทั้งกรีดทั้งจมเนี่ยเมื่อคืนเขาว่ามีดมันพอดี
นี่น่าขาวปั๊บเลย
เหลือ
อันแบบนี้เขาต้องเปลี่ยนลายด้วยเขาลายหนึ่งสาวะ
ยางไปเถียงกัน
โอ้เขาถือไม้
เกือบบูด ดังอีกอีกคือจังคนตดนี่
โอ้เขาถือนั่น
ล้ม เสียงเกือบบูดเด้อมันเป็นเสียงข่อยตด มืออื่นกรีดทั้งเทิงกันวะ
คือเกิดเรื่องตัวแต่เปลี่ยนอยู่
ฝนตก
เขียวยาวอยู่
มื้อนี้บ่ได้กรีดเนี่ย
นี่ไง
ฝนตก
แถวยาวแบบนี้ไอ้แถวสั้นแบบนี้
ความน้ำมันสะ ก็เลยแบ่งเครื่องกรีด นี่ก็เถียงเฮานี่แหละ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ได้จ้าเดี๋ยวไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก่อน มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้าฝากกดติดตามช่องเฟยloveอีสานนำได้จ้า